สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Oh My Game นะฮะกับช่องแก๊งการ์ตูนแบบนี้นะครับวันเสาร์ช่วงยามค่ำคืนบางคนบอกว่าจะเอาเวลาไปเตร็ดเตร่ไม่ดีนะครับเปิดช่องแก๊งการ์ตูนดีกว่าสี่ทุ่มจนถึงสี่ทุ่มครึ่งนะฮะจะเจอกับเราสองคนครับ
Oh my god ครับผม ครับ ไม่ดีฮะ ครับผม ครับสาระเพิ่มเติมเต็มเยอะแยะไปหมดเลยครับผมแล้วก็เออจริงๆฮะสาระเยอะนะฮะรายการเราเนี่ย
จริงเหรอ โอ้นะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับเกมนั่นเองนะฮะ
อ่าเรียกได้ว่าเป็นสาระปนตลกขบขัน
แต่บางคนบอกว่าเปิดกลางคืนไม่เจอไม่ทัน
อ่าเรามีอีกรอบหนึ่งนะครับผมรีรันวันพุธเวลาเที่ยงตรงถึงเที่ยงครึ่งครับ
ครับผม ถูกต้องนะครับผมและก็สองช่องสองวันแบบนี้นะฮะที่เราจะมาเจอเจอกันเนี่ยนะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับเกม
ครับ
นะฮะรวมไปถึงนะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาพูดถึงกัน
ครับผมที่เป็นค่อนข้างจะเป็นสาระ
นะครับ <laughs> อยากจะหัวเราะเป็นภาษาโปรตุเกสชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ
ครับ
อ่ะนะวันนี้นะครับผมเรามีนะฮะเรื่องราวที่เรามาฝากกันนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้
ครับ ครับ
ปลายฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนความร้อนมันกำลังจะหายไป
ครับ อืม อืม
เราก็จะต้องเก็บเอาเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรที่มันร้อนๆนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์นี่เห็นไหม
ครับผม โอ้โห
เนี่ย
น่า
ไม่ธรรมดามีวิทยาการ
อันน่าดูมีสาระทันทีเลยอ่าส่วนในช่วงที่สองนะครับผมอ่าเรามีเอ่อเรื่องราวของเอ่อสถานที่ในฉากแอคชั่นคิวบูต่างๆนานาเป็น
เออ ถูกนะครับผม ครับ ครับ ฮะ ครับ
location
ครับ
นะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีเอ่อภาพการแข่งขัน StarCraft ทูจากนอกเมืองหรือเมืองนอกนั่นเอง
ฮะ นี่
มาให้ชมกันนะครับ
<laughs> เอานอกเมืองเมืองนอกเอาให้แน่นะ
อ่านอกเมืองนี่คนละความหมายเลยนะ
อ๋อแล้ว <laughs> นะครับผมอ่ะติดตามให้ดีนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับช่วงแรกครับกับ
ครับ
Oh well done
Oh well done.
เอาละฮะอย่างที่บอกกันไปนะครับผมว่าวันนี้เอ่อเราจะเอาเรื่องราว
ครับ
<coughs> เกี่ยวกับความร้อนๆเนี่ยนะฮะมาเป็นประโยชน์กันนะครับนั่นไงล่วงเลยทีเดียว
ครับ ถูกต้องฮะ นั่นไงเป็นประโยชน์ทีเดียว
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการสร้างไฟ
ไอ้ยะ
คุณมีโอกาสได้ใส่ไฟเยอะไหม
ใส่ไฟ
<laughs> เคยมีไหมเคยมีประสบการณ์การใส่ไฟเยอะบ้างไหม
โอ้โหไม่ ความหมายมันต่างกันเลยนะเออไม่มีนะไม่มีไม่มี
เหรอ งั้นเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็น
อ่าเป็นใหม่
ก่อไฟหรือว่าจุดไฟปกติคุณใช้วิธีไหนในการจุดไฟบ้าง
อ๋อ ส่วนใหญ่ครับผมจะใช้วิธีการเสกนะไฟมา
ครับผม โอ้โหถ่ายแล้วไอ้นี่มันดูแฮร์รี่พอตเตอร์เยอะนะครับ เอาจริงๆดิเอ
<laughs> อ่า
อปกติไฟชงไฟแช็กมีวิธีไหนอีก
เออไฟไฟแช็กเอ้ยอันนั้นมัน basic ไปไฟแช็กไม้ขีด
ไม่ขีด
basic แล้วเราพูดถึงความเป็นประโยชน์ของฤดูใช่ไหมเราก็จะมามีอะไรที่เป็นธรรมชาติกัน
อืม ใช่แล้วนะครับผมนะฮะอ่ะนะครับวิธีการจุดไฟนะครับผมนะฮะวิธีแรกเชิญ
อ่ะ วิธีแรก ไม้ครับคุณเคยเห็นไม้คุณเคยดูหนังไหมครับเอาไม้ไม้ไม้อันหนึ่งเล็กๆกับไม้อันหนึ่งใหญ่ๆมามาสีกัน
อืม ครับ ครับผมปุ๊บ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 
ถ้าจริงๆจริงๆในหนังเนี่ยสีแค่นี้ก็ติดละแต่จริงๆเนี่ยอ่ารู้
อืม
<laughs> จะต้องเอาเอ่อในส่วนของเอ่อเกล็ดเกล็ดใบไม้ออกใบไม้แห้งหญ้าแห้ง
เอาเศษใบไม้แห้งหญ้าแห้ง
มาไว้กองๆด้วยสีแล้วเป่า
อืม
อ่ารู้
เออวิธีที่สองนะครับ เราใช้หินครับ คุณเคยที่เห็นเห็นพวกมนุษย์หินเนี่ยชุบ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 ก๊อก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 อย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
อันนี้เป็นเหมือนยุคมนุษย์ยุคหินเลยนะฮะเอ่อหินที่ว่าเนี่ยนะครับคุณจะมาใช้หินพวกหินกรวดหินทรายธรรมดาไม่ได้
อ่า
ที่ใช้เนี่ยคุณจะต้องใช้เป็นพวกเขาเรียกว่าหินเหล็กไฟ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งจะสามารถทำให้มีการก่อไฟขึ้นมาได้โดยใช้หินเหล็กไฟวิธีการสังเกตง่ายๆจะมีหน้าพี่โป่งอยู่นะครับติดอยู่ที่ก้อน
หินเหล็กไฟ ครับ
คุณลองสังเกตดูนะครับผมแต่ว่าคุณต้องดูให้ดีนะฮะถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่จะเป็นรูป
ว่าแล้ว
The Sun
ครับ
นะฮะอันนี้อันนี้ต้องเอาให้ดีเพราะถ้า
นะ
The Sun อันนี้จะจั่วยากละ
ยากละยากละ
ต้องเป็นโป่งหินเหล็กไฟจะมีพี่โป่งตอนที่หน้าตาดูหนุ่มๆหน่อยติดอยู่ที่ก้อนนะครับผมแล้วมันแกะแกะอันนี้แสดงว่าติดได้
เออเออ เออติดไฟชัวร์
ครับผม
เออ
ครับ
เออมูดีฮา
ชอบวิธีที่สาม
ชอบชอบชอบ
ครับผม
วิธีที่สาม
ครับผม
วิธีที่สามเนี่ยเด็กๆช่วงเรียนลูกเสือเหมือนกันอันนี้เป็นช่วงเรียนวิทยาศาสตร์ช่วงเด็กๆอ่าคุณครูก็จะให้ถือเอ่อแว่นขยายคนละหนึ่งอันอ่าปุ๊บแล้วก็ไปหาแสงแดดนะไปตากแดดการพาเด็กไปตากแดดแล้วก็
ฮะ ครับ อืม ครับ อ๋อ
อ่าเอาใบไม้แห้งมากอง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 หรือถ้าไม่มีโรงเรียนไหนรวยหน่อยก็เอาเป็นกระดาษ
อ่า
กระดาษแผ่นหนึ่งวางไว้ปุ๊บอ่าอ่าเอาแว่นขยาย
ครับ
เล็งโฟกัสดีๆอ่าลงแล้วก็แสงก็ทุบปุ๊บปุ๊บแล้วก็ดูแฟบแฟบแฟบ
ครับ
ก็แค่ควัน
จริงๆถ้าพัดก็ติดแล้ว
อ๋อมันต้องพันด้วยอ๋อ
เออพัดมันก็ติดแล้วเออไอ้นี่ก็พูดไม่คิดวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนะครับคุณอาจจะสงสัยนะฮะว่าคนที่เขาอยู่ในเมืองหนาวๆมากๆหรือแม้กระทั่งพวกชนเผ่าเอสกิโมหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
เออเออมันจะมันจะเป็นฟัน อืม อ่าครับ
เขามีวิธีการอย่างไรในการที่จะจุดไฟเพราะอากาศมันค่อนข้างที่จะชื้นมาก
อืม
นะครับแว่นขยายคงจะหายากนะฮะเขาใช้น้ำแข็งครับในการจุดไฟอ่ะงง
ครับ ใช่ใช่เหรอน้ำแข็งน้ำไฟมันไม่ใช่แล้ว
อืม ถูกต้องเอ้ยคุณเชื่อหรือไม่ว่าโลกของเราเนี่ยนะครับมีธาตุทั้งสิ้นเนี่ยนะหกอย่างนะครับดินน้ำลมเอ่อลมไม่นับดินน้ำไฟไม้ทองคำเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมน้ำก็ถือเป็นธาตุหนึ่งมันสามารถเอามาทำได้หมดครับ
ครับ อืม ครับ
เออเขาวิธีการเขาก็จะเอาน้ำแข็งมานะฮะเสร็จแล้วเนี่ยฮะก็จะมาทำให้สลัดสลัดอารมณ์คล้ายๆกับแว่นขยายอะ
ครับ จะอืม จะต้องมีขนมปังน้ำแดงนม
ใช่แล้วนะครับผมแล้วก็ราดซอสด้วยถุย คือเอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็งมา
ครับครับ
ขูดคือให้ให้มันเป็นลักษณะของการที่จะรวมแสงได้เสร็จแล้วก็นี่แหละต่อแสงอาทิตย์ฟ้าบแล้วก็ส่องลงไปทำเหมือนเออนี่แหละแว่นขยายอ่ะ
อ่า จุดไฟ
ถูกนี่ใช้น้ำแข็งมาทำเป็นเลนส์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยสงสัย
ครับ
ทำไมเราไปถึงขั้วโลกเหนือแล้ว
ครับผม
แล้วทำไมเราถึงจะต้องไปเอาน้ำแข็งมาแบบมามาทำให้มันมันเนียนแล้วมันจะต้องส่องไฟ
เอาก็มันเป็นสิ่งเดียวที่มันหาหาได้
ไม่ไม่ทำไมทำไมเราถึงไม่ไปขอหมีครับ
ทำไมครับ
ก็หมีมันขั้วโลกอยู่อ่ะหมีหมีขั้วโลกเหนือหมีมันขั้วโลกอยู่ มันมันน่าจะมีมันน่าจะมีไฟไหมฮะ อ่าไว้อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับอ่า
กลับมาที่เรื่องราวสาระกันบ้างดีกว่านะครับ
<laughs> ยัง ครับ
พี่จะพูดถึงวิธีการสร้างไฟและเป็นไฟบรายกันมากๆนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งหมีขั้วโลก
ยังไงฮะ มีคนยัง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 อยู่
หรือว่าพี่โป่งเห็นเล็กไฟ
ครับผม
ไม่ <laughs> นะฮะอ่ะนะครับนี่คือวิธีการสร้างไฟนะครับผมนะฮะเป็นวิธีการที่โดนใจมากๆเลยครับไอฮะ
เออ ครับ ครับผม
นะครับ
ผมว่าผมว่าผมว่าพี่กำลังพูดถึงตัวละครหนึ่งในเกมหนึ่งแน่
ถูกต้องอืม
อ่ะผมผมขอเดาได้ไหมจริงๆผมไม่รู้นะผมขอเดา
เชิญ โอ้ครับเชิญ
อืมเออพี่กำลังพูดถึงตัวละครอีลิปในเกม Everplanet ป่ะ
ใช่แล้วนะครับผมนะ
เอ้ยผมเดาเนี่ย
เออมันแกแกเดาอยู่แล้วล่ะนะครับผมเพราะแกไฮไลท์ซะขนาดนั้นนะครับ
โอ้ โห
นะ
อีลิปหมัดไฟฮะไฟโลกันฮะ
นะ ใช่แล้ว นะครับและเพื่อเป็นการต้อนรับนะฮะตัวละครใหม่กับอีลิฟหมัดไฟนั่นเองนะครับผมนะฮะในวันที่สี่มิถุนายนเอ่อสี่มิถุนายนนี้นะฮะ
ครับ ครับผม ครับ
เราจะต้อนรับกันด้วยมินิเกมครับผมนะเป็นการสร้างตัวละครนะครับผมเพียงให้เล่นมินิเกมนะครับในหน้า
ครับ
microsite นะฮะแล้วก็มีไอเทมแจกด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ วิธีการครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับผมวิธีการร่วมสนุกก็คือคลิกที่หน้า
ครับ
Microsite ของตัวทางเว็บนั่นเองอ่าฮะแล้วก็สองสร้างตัวละครอีลิปหมัดไฟเนี่ยแหละครับ
อ่า ปึ๊บหนึ่ง สองอืม
อ่าและสาม
ครับ
ขยับ cursor นะฮะอันนี้เล่นเกมแล้วขยับ
ครับ
cursor เอ่อระบายระบายในส่วนของบอส
เออ พูดง่ายๆเอาไฟไปไหม้เหล่าบรรดาบอสอะให้หมดนะ
ใช่เอาเอาเอาไปไม่ไม่ให้ไม่ให้หมดภายในเวลาที่กำหนด
ครับผม ถูก
อ่าไม่อ่าก็
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นนะครับผมขั้นตอนที่สี่เมื่อเล่นจบแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็จะได้ item code เข้าไป
ใช่แล้ว
อ่าแล้วก็นำ item code เนี่ยไปรับ item ได้ภายในเกมนั่นเองครับ
ง่ายๆนะครับผมนะฮะสี่ขั้นตอนนะครับที่จะทำให้คุณได้มีโอกาสได้ไอเทมพิเศษจากเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ซ้อมเผากันซ้อมเผากัน
ครับ ครับ ซ้อมเผา
เปลี่ยนใหม่ดีกว่าเอ่อซ้อมนะครับการเผาบอสกันไว้นะฮะแล้ววันที่สี่มิถุนายนนี้เจอกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเจอเจอกับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมคุณเข้าไปได้นะฮะที่ไหนฮะเชิญ
ครับ อ่า ครับผม ครับผม ว่า everplanet dot playpark dot com ครับโยนมาไม่เตรียมเลยฮะ
ครับผม ใช่แล้ว ไม่ต้องเตรียมเตรียมทำไมรายการของเราสดอย่าไปเตรียมนะครับผมขนาดมุกหมีโคโลกแกก็ยังไม่เตรียมเลยถ้าเตรียมไม่ให้เล่นหรอกนะฮะ
ครับสดสดหมดเลยฮะ
<laughs> ช่วงหน้ากลับมานะครับในช่วงที่สองนะกับช่วงเวลาของโอ้เยซอนนั่นเองนะฮะช่วงหน้ากลับมาครับกับรายการ
ครับ ครับ ครับ
Oh My Game
เกม
มาแล้ว กิจกรรมสุดบะ ที่ให้เหล่าฮีโร่ตัวน้อย ร่วมเปิดมหาสมบัติ แค่รู้โจทย์ปริศนาแล้วถอดรหัสตู้เซฟสี่หลัก ลุ้นรับไปเลย ไอเทมและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย แกะรหัสปลดเซฟได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน ติดตามรายละเอียดได้ที่ชินจัง ดอท playpark ดอท คอม เย้ ไปกันเลย ไปกัน โบจังไปด้วยนะ
Ragnarok Online เปิดประตูสู่ความสมดุล New Server Angeling เซิร์ฟใหม่สมดุลใหม่ กับกิจกรรมพิเศษ เล่นทุกวัน แจกทุกวัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ ragnarok dot playpark dot com
Oh my game T V. Oh my game เอาละครับช่วงที่สองนะครับกับช่วงโอเยซอนนั่นเองนะฮะช่วงนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการบู๊กันบ้างดีกว่านะฮะ
ครับ อืมบู
ครับผมนะฮะถูกต้องนะฮะการบู๊ในละครหรือว่าภาพยนตร์เนี่ยนะครับผมนะฮะอย่างผมในละครที่บู๊หลาย
บู ครับ
location มาก
ลบหลายมาก
ถูกต้องนะครับ location เป็นสิ่งสำคัญมากกับการบู๊นะครับไม่ว่าจะเป็นในวงการภาพยนตร์ต่างประเทศหรือว่าวงการภาพยนตร์เมืองไทยหรือแม้กระทั่งละครไทยเองก็ตาม
ครับ ครับ ครับผมถ้าพูดถึง location เนี่ย
ฮะ
เออผมนึกถึงท่าเรืออ่ะคลาสสิกท่าเรือจะเอาคลาสสิกไปกว่านั้นเนี่ย
โอ้โห ครับผม
โกดังฮะ
ครับผม
เออโกดังเอะอะไม่ว่าเรื่องไหนจะบู๊จะต่อยจะตีกันวิ่งเข้าโกดังไว้ก่อน
ครับอืม
หรือไม่ผมว่านะที่จะต้องวิ่งเข้าโกดังเนี่ยผมว่าเพราะว่าเป็นแหล่งแหล่งแหล่งซ่องเออซ่อง
เออเออเอออย่าเว้นวรรคอย่างนี้คือถ้าเว้นวรรคอย่างนี้ปุ๊บมันจะดูสะอึกทันทีเลยทีเดียวเอาใหม่เทคสองห้าสี่สามสอง
เอาใหม่อะเป็นแหล่งซ่องสุม
ดีมากนะครับมีสุ่มตามมาความหมายเปลี่ยนนะฮะ
อ่า โอเคฮะ
ผมจะบอกว่าอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของการบู๊กันในละครหรือว่าภาพยนตร์เนี่ยนะครับมันมีการ adapt มากขึ้น
อืม ครับ อืม
นะฮะเริ่มมีบทบาทอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก่ายกองในสถานที่ต่างๆออกไปนะฮะ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างแรกเลยนะฮะเดี๋ยวนี้มีการบู๊กันในตลาดสด
ครับ อืมตลาดสด
บู๊กันกระจายจุดเริ่มต้นนะครับมาจากนางร้ายกับนางเอกตบตีกันนะครับผมนะฮะนางร้ายไปเดินจ่ายเดินตะและตะแต่อยู่ตามตลาด
อ่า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 
นางเอกเดินมานะครับกับคนใช้
ครับ
เสร็จแล้วเจอกันโดยบังเอิญนางร้ายบุกเข้าไปตบนะครับคะน้าลอยปลาเค็มว่อนนะทั้งหลายแหล่อย่างนี้นะครับตลาดสดเป็น location ที่ถูกนำมาใช้นะฮะแต่ถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของการบู๊กันในรูปแบบของตัวร้ายที่เป็นแบบดูพระเอกกับพระเอกกับตัวร้ายอันนี้จะเป็นโหมดวิ่งหนี
ครับผม อืม อืม ปวดวิ่งหนี
เพราะคงไม่ดีแน่ถ้าหากวิ่งไปปึ้งถึงเวลาปุ๊บพระเอกหยิบเอาหยิบเอาผักกาดขาวมาปาใส่
คงไม่เท่คงไม่งาม
ไม่เท่ ส่วนใหญ่พระเอกจะวิ่งหนีและทุกครั้งจะต้องวิ่งเสร็จแล้วนะครับเจอเด็กเข็นผัก
จะต้อง <laughs> หรือหรือหรือที่เคยเห็นเข็นมีด
ครับ ครับโดยที่ทุกคนไม่เคยทราบกันเลยว่าเด็กเข็นผักมันเข็นกันตอนตีห้านะครับ บางคนไม่เคยทราบเลย
เออ
นะครับเด็กเข็นผักเจอเข็นผักมาผักสดเชีย
เออ เออ
นะครับ แต่ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงไม่ใช่เวลา
นะครับเออถูกต้องแล้วนะครับนั่นก็คือตลาดสดนั่นเองครับคุณมี
ครับ ครับผม
location อะไรมาเสนอ
ที่แปลกเลยนะเออตรงนี้คือค่อนข้างพิสดารหน่อย
ครับ ฮะ
จะต้องขึ้นไปต่อยอันนี้จะเป็นฉากจบแล้ว
ครับ
อ่าบางบางเรื่องจะเป็นต่อยกันบนรถไฟอ่าแต่เรื่องเออผมผมเสนอดาดฟ้า
ครับ ครับ เออดาดฟ้านี่ก็เดี๋ยวนี้ก็ตีกันเยอะ
เออไม่เข้าใจว่าทำไมมีเรื่องการทะเลาะตบตีกันวิ่งขึ้นไปดาดฟ้า
ครับผม
มีปัญหาจะหนีกันยังไง
เออ
คือมองลงไปก็ก็ก็สูงแล้ว
อันนี้มาจากหนังฝรั่งไงเออส่วนใหญ่จะกระโดดข้ามข้ามตึกกัน
เออส่วนใหญ่นะ เออกระข้ามบ้านอ่ากระโดดข้ามกันเจ็บตัวไหมนะทำไมไม่ลงมาต่อยกันดีๆ
ครับผม มัน เขาฝึกกันมาดีเออแต่เรื่องของการสร้างละครการเล่นบู๊กันบนดาดฟ้าตอนที่สร้างละครเราลืมนึกกันไปอย่างหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับ อะไรฮะ
คุณไม่เคยพูดถึงจานดาวเทียมกันเลยนะครับ คือถ้าคุณไปดูดาดฟ้าที่ไหนจะไม่มีจานดาวเทียม
อ๋อ
คือคงคิดว่าถ้าสมมติกระโดดโดดโดดไปโดดมาปึ้งปุ๊บเนี่ย
เออเออ
มันจะไปกระโดดใส่จานดาวเทียมซะ
เอออ๋อโอเคโอเคแต่ถ้าเป็นผมผมผมจะใส่จานดาวเทียมนะ
ทำไมฮะ
จะได้ไปขอสปอนเซอร์ได้
โอ้ตายแล้วนะครับผม tie-in ด้วยนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็น location ไหนก็ตามเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่าเรือโกดังโรงงานเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ไอสถานที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็จะนำมากลายมาเป็นสัญลักษณ์ของหนัง
ครับ
การบูมบนดาดฟ้าของคุณก็มาเป็นสัญลักษณ์ของหนังเหมือนกันเออเพื่อนกูรักมึงว่ะไงนะครับ
อืม ถูกต้องฮะ ครับไอ้อันนั้นไม่บู
แล้วก็ได้เห็นดาดฟ้าไงก็นั่นก็บู๊ไง
เออโอเคบูก็บู
มันเป็นสัญลักษณ์ของหนังอะ
อ๋อโอเคโอเค
นะครับผมอ่ะงงกันแล้วสิไปเปิดไปเราลองไปลองไปหาดูกันแล้วกันนะนะ
งง เด็กเด็กๆงงไอ้บูกันยังไงวะ
ครับ
ครับ
เอาละฮะที่เราพูดถึงเรื่องของ
อืม
location นี่ไม่มีอะไรหรอกนะฮะเพราะว่าเราจะพูดถึงเกม
ครับผม
Counter Strike Online กัน
ถูกต้องฮะซึ่งซึ่งจริงๆแล้วสัญลักษณ์ของ
ครับ
location ต่างๆเนี่ยก็ได้ถูกหยิบยกมาในเกม เอฟ พี เอส เหมือนกันนั่นก็คือเกม Counter Strike Online
อืม ถูกต้องที่สุดเลยทีเดียวเชียวนะครับเพราะว่าล่าสุดเกม
ก็ถูกหยิบยกเข้ามาครับ
Counter Strike Online เนี่ยนะครับก็เพิ่งจะมีแผนที่ใหม่นะฮะได้เข้ามาให้เหล่าบรรดาคอเกมเนี่ยนะครับได้สนุกสนานกันนั่นเองนะฮะ map อะไรครับ
ครับ ครับ ครับผมนั่นก็คือ map เอ่อ Camouflage
อืม
อ่าออกชื่อยากเชียว Camouflage นะซึ่งซึ่งจะเป็น
อ่า
map เอ่อ map map ทุย
อ่า
เป็น map โกดังร้างฮะดังดังที่พูดไปในช่วงเอ่อก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็น
ครับ ครับผม
map โกดัง ซึ่งจำนวนผู้เล่นเนี่ยจะสูงสุดได้แค่ ยี่สิบ คนเท่านั้น
ครับ
เอ่อซึ่ง map ก็จะไม่ใหญ่มากนะฮะซึ่ง
อืมอืมอืม
ฝ่ายตำรวจเนี่ยก็จะต้องเข้าไปในโกดังเนี่ยเพื่อช่วยเหลือตัวประกันทั้งหมด
ครับ
สี่ คนด้วยกัน
อืม
มากกว่านั้นเป็นผีแล้วนะฮะ
<laughs>
เอ่อเขาออกมาด้วยกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะยากมากเพราะว่าในตัวโกดังเนี่ยแน่นอนแล้วที่ซุ่มมันตั้งเยอะ
ฮะ ครับ
เข้าไปเนี่ยตำรวจยากเพราะว่ามันจะถูกยิงมาจากทุกฝั่งทุกทิศเลย
อืม เออนะครับผมนั่นคือ
เออ
map map หนึ่งนะฮะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องที่ซุ่มแล้วนะครับอีก
ครับ
map หนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือใน
ครับ
map port นั่นเองนะครับนั่นก็คือโกดังแบบท่าเรือนั่นเองนะฮะเหตุผลเป็นเพราะอย่างนี้ฮะใน
ครับ อืม
map ที่เป็นท่าท่าเรือเนี่ยนะซึ่งเป็น map ของ
ครับ
Counter Strike Online เนี่ยนะครับผม มันจะมีที่ซุ่มที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์เยอะมาก
ต้อง
มันเหมือนกันหมดนะครับ <laughs> ไอ้อยู่ไหนไอ้ตอนแรกอยู่นี่ไปโผล่นี่อีกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะยากมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็เป็นแผนที่ที่เป็นการปะทะกันนะระหว่างผู้ก่อการร้ายกับหน่วยต่อต้านก่อการร้ายนะครับ
เออ ครับ ครับ
สามารถที่จะใช้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับหลบบังกระสุนได้ด้วยนะครับผมเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะแล้วก็ซ่อนเซ่นกันได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับและสามารถเล่นได้สูงสุดเนี่ยนะฮะสิบหกคนด้วยกัน
ครับผม ครับ ครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสองแบบที่พูดไปนะฮะสามารถเข้าไปดูได้ที่
ครับ ครับ ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท PlayFPS ดอท คอม ครับผม
ใช่แล้วนะครับนั่นคือเรื่องราวของ map และก็ location นะฮะที่เรานำมาฝากกันนะครับช่วงหน้านะครับช่วงที่สามกับโอสตันนั่นเองนะฮะช่วงหน้ากลับมาครับกับรายการ
ครับ
Oh My Game
Oh my game
Kill the Drug War สงครามนี้ PlayFPS ไม่เสพ PlayFPS รวมพลประกาศศึก เปิดสงครามหักเข็ม พวกเราไม่ยุ่งยาเสพติด มิถุนายนนี้มาก่อนได้ก่อน ล็อกอินแสดงตน รับไอเทมพิเศษไปเลย
Oh My Game ที วี Oh my game ที วี โอสตัน ช่วงที่ สาม แล้วนะครับช่วงโอสตันครับ
ครับ
กับรายการ Oh My Game ของเรานะครับ วันนี้เราจะไปดูระดับเทพเขาอัดกันนะฮะ
ต้องฮะ
กับเกม StarCraft ทู
อืม
นั่นเอง
พี่จะมาดูผมครับ
โอ้โห ตายแล้วนะครับ มันกล้าพูดสาบานต่อหน้าไฟสินะฮะ
เออ วนเข้าตัวเองตลอดเลยฮะ
ไม่ใช่นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมีภาพบรรยากาศนะฮะของการแข่งขันนะครับผม
ครับ
ดับเบิลยู ซี เอส Europe นะครับผมเกม StarCraft ทู
ครับ
ที่เรานำมาฝากกันนั่นเอง
บอกเลยว่างานนี้ยิ่งใหญ่จริงๆยิ่งใหญ่มากนะฮะเพราะว่ามีผู้เล่นระดับโลกอย่าง
โอ้ ฮะ
เอ็ม วี พีหรือว่าจะเป็น
อย่า
Wartrick หรือจะเป็น
โย
Grubby
พระเจ้า
และเด็กใหม่มาแรงนะครับผมกับ
ครับ
Baby Knight นั่นเองฮะ
คุณพระช่วยอืม
ซึ่งผมว่านะฮะ
ครับ
เราไปดูการแข่งขันระดับโลกอย่าง ดับเบิลยู ซี เอส ยุโรปกันเลยดีกว่าฮะ
ไปชมครับ
Ladies and gentlemen, welcome to the StarCraft two World Championship Series Europe Finals!
Too good into the map. And now it looks like that's going to be it.
Vortex and Lucifer.
It's time to crown the European champion!
Vortex might have done it, and I think we will be going on to second yes.
G with a win.
Unbelievable. And that's going to be it.
I G G!
G G.
Champion is Stephano.
เอ้ยย่าเห็นเราระดับเทพเขาแข่งกันแล้วเนี่ยนะไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่าเป็นการอุ่นเครื่องแล้วก็เรียกน้ำย่อยนะครับเพราะอีกไม่นานเกินรอนะฮะในบ้านเราเมืองไทยเนี่ยนะฮะจะมีการแข่งขัน
เยี่ย ครับผม ครับ
StarCraft ทู กันแล้ว
ถูกต้องนะสำหรับการแข่งขันอย่าง Professional StarCraft ทู นะฮะ
ครับ
Thailand Veageance cup สองพันสิบสาม นั่นเองฮะ
ใช่แล้ว
ซึ่งก็ชิงเงินรางวัลมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลระดับประเทศด้วย
ผู้ชนะเลิศนะครับสองอันดับแรกนะครับผมจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะฮะไปเข้าร่วมการแข่งขันนะฮะระดับ Southeast Asia ครับภายใต้ชื่อ
ครับ
StarCraft ทู Southeast Asia Veageance Cup สองพัน สิบสาม นะฮะอีกด้วยนะครับ
อ่าซึ่งการแข่งขันเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น
ครับ
สาม ประเภทด้วยกันครับนั่นก็คือ
yeah
เอส อาร์ จี League ครับ
ถูกต้องนะครับ
ที จี พี League ครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อ Neolution League ครับ
ใช่แล้วนะครับ
ซึ่งทั้ง สาม รายการเนี่ยก็จะคัดเลือกผู้ชนะนะครับเข้าสู่การแข่งขันรอบ
ครับ
final
ครับ
ภายใต้ชื่อ StarCraft ทู Thailand Veageance Cup สองพันสิบสาม นั่นเอง
สำหรับคนที่สนใจนะฮะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับการแข่งระดับโลกนะฮะแบบนี้นะครับ
ครับ
คุณเข้าไปดูได้เลยนะครับ ที่ blizzard dot playpark dot com นะครับและดับเบิลยู
ครับผม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สตาร์คราฟทู ดอท ไซเบอร์เกมส์ นั่นเองนะครับ
ครับ
เอาละฮะมาที่เรื่องราวของอุปกรณ์กันบ้างดีกว่าครับ
ครับผมทุกวันนี้เราจริงๆผมก็เก่งจริงๆผมก็เล่นเกมเก่งแต่ว่าจริงๆแล้วบางทีก็ต้องจะต้องพึ่งอุปกรณ์ด้วยเหมือนกัน
โอ้ครับ ครับผม โอ้อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยทีเดียวนะฮะ
อืม
gadget นะฮะจะต้องเทพด้วยนะฮะให้ทัดเทียมกับฝีมือเราๆนะฮะเหล่าบรรดาเทพทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับวันนี้ gadget เทพๆนะฮะแนะนำโดยน้องปุ้ยเช่นเคยนะครับจะโดนใจขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยครับ
ครับ ครับผม ครับ
เอาละค่ะ มาพบกับปุ้ยในช่วงนี้และแน่นอนค่ะ จะต้องมี gaming gear เจ๋งๆ มาฝากเพื่อนๆ อีกเช่นเคย และวันนี้ประเด็น gadget เทพๆ ก็คือ นี่เลยค่ะ ปิ๊ง เจ้านี่เลยค่ะ Razer Black Widow Ultimate Stealth Edition ค่ะ และมันก็คือเจ้าคีย์บอร์ดที่ชื่อยาวๆนั่นเองค่ะ เอาไม่ใช่ นี่ค่ะ เป็นคีย์บอร์ดที่เอาใจแล้วก็บุกวงการ e-sport เลยสำหรับคนที่เล่นเกมแบบปุ๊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 บอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ดแบบ mechanical ค่ะ ก็คือมีสามารถเนี่ยปุ่มกดง่ายแล้วก็ลดอาการเมื่อยนิ้วด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องออกแรงกดเยอะเลย และก็สามารถทำ action per minute ได้อย่างรวดเร็วที่สุดเลยละค่ะ ค่ะ และที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะก็คือนี่เลยค่ะ มีปุ่มตั้งค่าโปรไฟล์นี่ แล้วก็ macro ได้ไม่จำกัดเลยละค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็มีปุ่มพิเศษให้ถึง ห้า ปุ่มเลย คือปุ่ม ห้า ปุ่มเนี่ยเราสามารถเอาไปตั้งชุดคำสั่งพิเศษ หรือว่าท่า combo หรือว่าเปิดปิดโปรแกรมเว็บไซต์ต่างๆ ได้เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ตัว body ที่เป็นสีดำเนี่ยเวลาที่เราใช้งานหรือว่าเสียบเข้าไปกับคอมเนี่ยจะมีแสงสีเขียวเรืองแสงออกมาตามช่องนี่เลยค่ะ ตามช่องระหว่างปุ่มกดนี่แหละค่ะ มาต่อกันที่ตัวสาย ตัวสายนะคะ เป็นสายถักตลอดเส้นไปถึงนี่ขั้วต่อ ยู เอส บี เลย แต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ที่เราเห็นเป็นหัวแจ็คอยู่เนี่ยก็คือหูฟังนั่นเอง มันจะมีช่องหูฟังอยู่ตรงนี้ เราสามารถเอาหูฟังมาเสียบ กับคีย์บอร์ดได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องเอาสายไปพันอยู่กับตัวคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเจ้า Razer Black Widow Ultimate Stealth Edition ตัวนี้เฮ้ยยาวมากๆเลย ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ playmore dot com ค่ะ ค่ะ และช่วงนี้หมดเวลาสำหรับปุ้มปุ้ยแล้ว สัปดาห์หน้าจะมีอะไรเจ๋งๆ มาฝากเพื่อนๆ อีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เอาแล้วถ้าโดนใจกันเนี่ยนะครับผมก็ไปหาซื้อได้
ครับ ครับผมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท playmore ดอท คอม ครับ
ถูกต้องแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะเดี๋ยวเรากลับมานะครับเป็นเรื่องราวของคำศัพท์กันบ้างดีกว่านะครับช่วงหน้ากลับมาครับกับรายการ
ครับ
Oh My Game
เกม
สาวก StarCraft ทู อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอย เส้นทางเป็นแชมป์ประเทศไทย ในการแข่งขัน StarCraft ทู Thailand Veageance cup สองพันสิบสาม เพื่อเป็นตัวแทนก้าวสู่การแข่งขันระดับ Southeast Asia รายละเอียดเพิ่มเติม blizzard dot playpark dot com
ช่วงที่สี่แล้วนะครับผมกับช่วง
ครับ
Oh My Word นั่นเองฮะ
ครับผมในช่วงนี้นะฮะเอ่อจะเป็นการเอาคำย่อมา
ครับผม
อ่าเอาคำย่อมาชี้แจงใช่วันนี้จะเป็นคำย่อ
วันนี้นะ ครับผมนะอ่ะนะครับวันนี้เป็นคำอะไรนั้นนะครับไปชมกันเลยครับ
ครับ
เอาละค่ะ มาพบกับปุ้มปุ้ยในช่วง Oh My Word และแน่นอนค่ะ จะต้องมีคำศัพท์เจ๋งๆ มาฝากเพื่อนๆ อีกเช่นเคย แต่วันนี้ไม่ใช่คำศัพท์ธรรมดาธรรมดานะคะ เป็นคำย่อที่เราใช้ในการเล่นเกมเพื่อประหยัดเวลานั่นเองค่ะ และคำย่อคำแรกของวันนี้นั่นก็คือคำว่า G L H F นั่นเองค่ะ หรือย่อมาจากคำว่า good luck have fun ค่ะ เป็นการอวยพรกันก่อนที่จะเริ่มเกมหรือว่าเริ่มแข่งขัน อย่างเช่น สมมุติว่านักกีฬาจะแข่งขันกันก็จะจับมือกันเพื่ออวยพรว่าเอ้ยขอให้สนุกนะ แล้วก็ขอให้โชคดีกับเกมนี้นะคะคำย่อเหล่านี้เนี่ยจะใช้ในเกมแนว โมบ้า นั่นเองค่ะ แต่ว่าจะนิยมในต่างประเทศคนไทยจะไม่ค่อยเห็นค่ะ และคำที่สองนั่นก็คือคำว่า G J หรือ G W นั่นเองค่ะ ย่อมาจาก good job หรือว่า good work เอาไว้สมมุติว่าเราแข่งกันกับเพื่อนอยู่ แล้วเพื่อนน่ะฆ่าเราถ้าฆ่าสวย เอ้ย เล่นดีชนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพิมพ์ไปว่า G J ก็คือ good job ทำได้เยี่ยมประมาณว่าเหมือนเป็นคำชมนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับคำว่า good luck have fun แล้วก็ good job good work ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีคำว่าอะไรเจ๋งๆ มาฝากเพื่อนๆอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อ่านะครับวันนี้เนี่ยสนุกสนานกันมากๆเลยทีเดียวนะฮะกับรายการ
ครับ
Oh My Game ของเรานะครับอย่าลืมนะฮะเราจะเจอกันนะครับทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มจนถึงสี่ทุ่มครึ่งนะฮะ
ครับผม ครับ และรีรันครับวันพุธเวลาเที่ยงตรงถึงเที่ยงครึ่งครับ
ติดตามกันได้นะครับใน ยูทูบ ดอท คอม นะครับ slash playpark ที
ครับ
วี นะครับมีรายการอื่นๆของทางของเราด้วยเช่นเดียวกันนะสนุกสนานทุกรายการเลยนะฮะ
ถูกต้องฮะ หรือว่าจะติชมคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ที่
oh my game at yahoo dot com นั่นเองนะครับอ่ะติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ
yeah ครับ
Yes ปริเยศนะฮะ
ไอซ์ปานัทครับ
เจอเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Oh My Game สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ